แต่ว่าราคาหุ้นของ f a c e b o o เนี่ยมันสวนทางกับผลประกอบการเลยแล้วก็หลดลงไปถึง1 7เปอร์เซ็นต์เพราะว่านักลงทุนเนี่ยไม่เชื่อมั่นแล้วก็ไม่ไว้ใจว่า Facebook จะไปสร้างไรายได้ในอนาคตได้อีกจากจำนวนผู้ใช้ Facebook ทั่วโลก900 0กว่าล้านคนทั่วโลกเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเกิดคำถามอย่างหนักว่า Facebook จะสามารถทำกำไรบนโทรศัพท์มือถือได้อย่างไรหลังจากที่เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในขณะที่ตลาดโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนพัฒนาไปอย่างรวดเร็วแต่ว่า Facebook ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้อีก เนื่องจากว่าอ,อ,อีกทางอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะเนื่องจากบนหน้าจอมือถือมีขนาดเล็กซึ่งจะทําให้ Facebook ไม่สามารถที่จะลงโฆษณาได้มากพออีกด้วยค่ะอ่าก็เดี๋ยวดูนะฮะจะผ่านพ้นวิกฤตไปได้หรือเปล่าสำหรับเ c e b o o k ต้องถือว่าวิกฤตนะฮะใช่หาราคาขนาดนี้มันแสดงนะความไม่มั่นใจเลยนะ,ะอ่าท่านผู้ชมฮะมาสั้นๆเรื่องของอไวรัสอีโบลามาอีกแล้วเหรฮะ,ะที่อูกันดายูกันดาใช่ค่ะ ชอบไปนึกถึงเรื่องหนังเนาะที่เวลาที่มีไวรัสแบบนี้ระบาดก็ตอนนี้ออกมายอมรับแล้วนะคะว่าพบการระบาดของอีโบลาในเมืองหลวงของประเทศมีผู้เสียชีวิตแล้ว14รายแล้วก็ติดเชื้อเพิ่มอีก7คนเนี่ยนะคะองค์การอนามัยโลกแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขของประเทศยูกันไนดะ้ออกมายืนยันแล้วะคะ่ะว่าตรวจพบการระบาดของอีโบลาภายในประเทศหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อในเขตไกาบาเลทางตะวันตกของกรุงกัมบาล่าตั้งแต่เมื่อเดือนมิถุนาย,ยนนะคะคตอนนี้ก็เสียชีวิตแล้ว14 รายติดเชื้ออีก7ตอนนี้กระทรวงก็ได้มีคําสั่งให้ดําเนินมาตรการฉุกเฉินในพื้นที่แล้วอีโบลามันน่ากลัวตรงที่มันคนตายเยอะใช่ค่ะเขาบอกอีโบลาเนี่ยเป็นไวรัสก่อโรคที่อันตรายที่สุดชนิดหนึ่งเท่าที่โลกเคยรู้จักมาเลยสามารถที่จะติดต่อได้จากสัตว์ถึงคนจากคนสู่สัตว์คนถึงคนเนี่ยได้หมดเลยแล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง90%ซคือคนเป็น10คนตาย9คนน่ากลัวมากและอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีวัคซีนสำหรับป้องกันณขณะนี้เนี่ยนะคะเริ่ม ที่ปัจจุบันก็คือ D.R. c o คองโกในปัจจุบันแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตมากถึง1,200คนอาการจะมีไข้ขึ้นสูงเฉียบพลันอ่อนแรงปวดหัวอาเจียนแล้วก็การทำงานของไตเนี่ยเสื่อมลงเรื่อยๆจนเสียชีวิตในที่สุดค่ะเอาละครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะฮะโอลิมปิกลอนดอน2012และอย่าไปไหนเด็ดขาดเลยนะฮะเต <c oughs> รียม เรื่องเราเช้านี้ครับสวัสดีครับคุณเอกราชสวัสดีค่ะเห็นหน้าคุณเอกราชวันนี้ยังไม่ได้แต่งหน้านะฮะหมมาแต่งก่อนแล้วไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวหมอไม่ได้ต่างกันมากหรอกนะไม่ในระหว่างนี้ผมก็เลยแจ้งนะฮะท่านผู้ชมร่วมเชียร์ไทยเพื่อให้เป็นแชมป์โอลิมปิก2012นะฮะเราผิดหวังมา2วันแต่ยังมีหวังต่อไปใช่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรินเหรียญหนึ่งเหรียญใดเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าอะไรล่ะ ท่านใช้ข้อความเชียร์ที่โดนใจะนะฮะแล้วก็วงเล็บว่าเชียร์ไทยนะฮะง่ายๆแค่นี้เองนะฮะผมจะเลือกหนึ่งท่านรับเหรียญทองคำแท้ซึ่งเพื่อให้มีคุณค่าครบเครื่องเนี่ยก็เลยติดต่อโอ๋อ,ะอ่ะหัวเซ้งแหงสั่งทำจากร้านหัวเซ้งแห่งเลยนะฮะเนี่ยน้ำหนักทองเนี่ยหบาทนะฮะเหรียญเชียร์ไทยเป็นแชมป์2012 <c oughs> กับไฮลักวีโก้แชมป์เนี่ยนะฮะ ท่านเดียวตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะข้อความที่โดนใจเชียยังไงให้โดนใจแล้ววงเล็บว่าเชียไทยท่านเดียวนะฮะจนจบรายการนะครับและของเมื่อวานนี้ผู้โชคดีก็คือนี่ฮะของบอลเสาใช่ไหมแล้วก็ต่อเนื่องวันวันอาทิตย์ ขึ้นหน้าจอนะฮะเอ๊ะทำไมปะเหมาะไปที่ชุมพรทั้งสองท่านยินดีด้วยดูจากข้อความค่ะแต่งหน้าเสร็จละว่ากันเลยอย่างกับคนลื้อันมาะันั่นไงมันแตกต่างกันไหมล่ะแตกต่างกันมากนี่พูดถึงเชียร์นักกีฬาไทยเนี่ยแล้วจับตาดูแบบชายคู่นะค่ะแน่นะท่านผู้ชมฮะชนะ มาโค้ชทราบอะไรผม <laughs> <laughs> ชนะมา2แมตช์แล้วอ่ะบดินทร์อิสระกับมณีพงษ์จงจิตนะครับ <laughs> ตัวชมครับเมื่อคือนนี้ชายคู่ของเราเนี่ยเอาชนะคู่เกาหลีใต้นะครับซุ <laughs> งฮุนโคกับยอนซองยูนะ2 1 1 5 2 1 14ครับชนะ2แม 2> <laughs> ตช์รวดนะครับวันนี้จะเล่นแมตช์ที่3เจอคู่โปรแลนด์ซึ่งไม่น่ามีปัญหาอะไรของเราน่าจะได้เข้ารอบควอเตอร์ฟนอลนะครับตัวชมครับ แบดมินตันเมื่อวานนี้เล่นดีฮะจะมีแพ้คืออิตาซูปเปอร์แมนของเราแพ้เฉินหลงไงสู้เฉินหลงไม่ได้นะซูปเปอร์แมนบุษบุนศรนะแพ้เฉินหลง2 1 1 2 2บ1 7บเครับคู่ผสมก็ชนะหญิงเดี่ยวก็ชนะใช่ครับนะครับแต่น่าจับตาดูนะครับแบดเนี่ยชายคู่เนี่ยผมบอกโอ้โหทีเด็ดนะ<ช>ไปดูกันต่อเลยฮะไปดูไฮไลท์เมื่อคืนนี้ฮะ ว่ายน้ำนะครับเป็นว่ายน้ำฮะเริ่มจากฟรีสไตล์4คูณ100เมตรชายชนะครับปรากฏว่พลิกล็อกสหรัฐอเมริกาที่มีไมเคิลเฟล์นะครับได้แค่เหรียญกันโดยฝรั่งเศแสแซงคนสุดท้ายนะครับสหรัฐแชมป์เก่านํามาจนถึงระยะสุดท้ายในคนสุดท้ายเนี่ยแต่ปรากฏว่าแรอันลอกตี้นะครับเจ้าของเหรียญทองเดี่ยวผสม400เมตรพลาดนะครับโดนยานิกอาร์ชเนลของฝรั่งเศแสแซงในช่วง15เมตรสุดท้ายครับฝรั่งเศสได้เหรียญทองนะครับ3นาที9.93วินาทีสหรัฐได้เหรียญเงินนะส่วน เหรียญทองแดงเป็นรัสเซียนะครับออสเตรเลียแชมป์โลกได้แค่ที่สี่นี่ถือว่าพลิกแล้วตอนแรกเขามองว่าสหรัฐจะสู้ออสเตรเลียนะครับว่าเป็นฝรั่งเศสได้ไปไปต่อที่ฟรีสไตล์4ี่คูนเอ่อฟรีสไตล์400เมตรหญิงนะครับฟรีสไตล์400เมตรหญิงคามิลมุฟฟาของฝรั่งเศสได้เหรียญทองนะครับเวลา4นาที01.45วินาทีทำลายสถิติโอลิมปิกด้วยตัวนี้นะครับ ผีเสื้อ100เมตรหญิงเหรียญทองเป็นของเดน่าโวเมอร์นะครับแชมป์โลกจากสหรัฐครับเวลา55.98วินาทีเป็นส,สถิติโลกใหม่ด้วยนะครับเหรียญเงินเป็นจีนฮะหญิงลู่นะครับแล้วก็อาริเซียเค้าของออสเตรเลียได้เหรียญทองแดงหลายประเภทหน่อยนะครับกบ100เมตรชายเหรียญทองเป็นคารมรอนแวนเดอร์เบิร์กของแอฟริกาใต้นะครับนำแบบม้วนเดียวจบทำเวลา58.4 6วินาทีทำลายส,สถิติโลกด้วยนะครับ ว่ายน้ำเมื่อคืนเป็นไฮไลท์จริงๆส่วนกระโดดน้ำซิงโครไนซ์สาเมสซิงบอร์ดหญิงวูหมิงเสียกับเพอร์ซีนะครับได้เหรียญทองบูห er, มิงเสียเล่าจะมาจจะคุ้นชื่อนะครับเธอได้เหรียญทองโอลิมปิกเป็นเหรียญที่6เท่าสถิติของเกา่าจริงๆนักกระโดดน้ำรุ่นพี่แล้วนะครับถ mm hmm. ือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับส่วนเทนนิสไปดูเทนนิสบ้างนะครับมีทั้งชายเดี่ยวและหญิงเดี่ยวฮะชายเดี่ยวนี่โนวัคโจโควิช์มือวานอันดับ2ชนะฟาบิโอฟอร์ยูดีของอิตาลีไป 2>, 2ต่อ1เซตนะครับ6 7 6 2 6 2หนูวักผ่านเข้ารอบแบบเฉียดเชีวนิดหน่อยครับเหนื่อยนิดหนึ่งส่วนหญิงเดียวมาริชราปูว่านะครับลงแข่งโอลิมปิกคนแรกเอาชนะชาเปียอิสราเอล6 2 6ต่อ0ครับมาเรียเข้ารอบ mm hmm. ฟุตบอลชายครับไปดูกลุ่ม C ก่อนนะครับบราซิลทีมเต็งหนึ่งเจอกับเบลารุสนั้นแะชนะบุริบใช่ <c oughs> นัด 2, 2> นี่ครึ่งแรกก็เล่นไม่ดีเบลารุสขึ้นนำก่อนด้วยนะครับจากลูปมงของบาดูนีเบรซานนะครับแค่แปดนาทีนะฮะหนึ่งศูนย์ครับเบลารุสขึ้นนำไปแล้วแต่นาทีที่15บราซิลตีเสมอครับจากลูกที่เนมาร์เปิดให้อเล็กซานเดรปาโต้ครับอเล็กซานเดรปาโต้มองเข้าไปครึ่งแรกเสมอก็อยู่หนึ่งประตูต่อนหนึง่งครึ่งหลังบราซิลดีขึ้นเยอะนะครับและขึ้นนำสองหนึ่งจากฟรีคิกสุดยอดของเนมานะครับปั่นลูกนี้ผ่านมือประตูอเล็กซานเดอร์กูตอเข้าไปนะครับกูตอไม่ทันะ และช่วงทดเวลาเป็นประตูสุดยอดครับเนมาร์ดีลูกซนให้ออสการ์ซัดเข้าไปครับบราซิลชนะเบลุส3าครับชนะ2อนัดรวดคนนี้เหรอเชลซีเนรอไหมมาเชลซีนะครับบราซิลเข้ารอบ8ทีมแน่นอนแล้วนะครับชนะ2นัดรวดส่วนที่ตกรอบแน่นอนแล้วคือสเปนฮะเมื่อคืนนี้ลงเล่นนัดที่2แพ้คอนดูรัส1-0นะครับเจอร์รี่เบงซันฝรั่งเศสเราไปเล่นไม่ดีอะนะครับ แพ้ 2>, 2นัดรวดตกรอบแรกนะครับส่วนกลุ่มดีเนี่ยคอนดูรัสเข้ารอบกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นเมื่อคืนชนะโมรกรกนึ่งนะครับชนะ2นัดรวดทั้งคู่ทั้งคอนดูรัสทั้งญี่ปุ่นนะส่วนทีมเจ้าภาพทีม GB บีครับส,หร,สหรัฐอาณาจักรเมื่อคืนนี้ชนะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สามหนึ่งนะครับไรนกิกส์สกอตซินแคลร์และไดเนลสตอริสทำคนละประตูนะครับรันแรกเสมอมาใช่เข้าหรือ,อยังยังต้องลุ้นใช่ไหมยังต้องลุ้นกลุ่มเอนี่สูสีเพราะเมื่อคืนนี้อุรุกวัยแพ้เซเนกสียในะครับเซเนกัลลเหือคนแท้ๆนะ นัดสุดท้ายอุรุกวัยเจอกับสาราชนาาจักรโอ้ยตายอุรุกวัยนี่มีโซเรสนะครับนัดสุดท้ายอุรุกวัยต้องชนะส่วนทีม GB ีขอแค่เสมอเข้านะครับครับไปดูบาสเกตบอลอะชายนะครับดีมทีมสหรัฐอเมริกาแชมป์เก่าประเดิมนัดแรกชนะฝรั่งเศสไป98ต่อ71นะครับครึ่งแรกก็นำขาด16คะแนนแล้วเควินดูรันทำแต้มสูงสุด22คะแนนนะครับ9รีบาว์ส่วนโคบี้บรันสิบแต้มฮะ สรุปเหรียญทองครับโดยชมครับตอนนี้จีนนําอยู่นะครับหกเหรียญทองสี่เหรียญเงินสองเหรียญทองแดงนะครับที่สองสหรัฐอเมริกาสามเหรียญทองอิตาลีสองเกาหลีใต้สองฝรั่งเศสก็สองนะครับยังสูสีอยู่ส่วนวันนี้ดูอะไรยกน้าหนักกระโวยถูกต้องยกน้ําหนัก58กิโลกรัมหญิงนะครับพิมสิริสิริแก้วกับรัติการกุลน้อยจะลงแข่งขันในคืนนี้นะครับส่วนมวยรุ่นฟลเวทรอบ32คนชัดชัยบุตรดีเจอกับเซลซุกเอเคอร์ของตุรกี ชกดึกนะอ่ะประมาณตีสามอ่ะใช่ครับดึกหน่อยนะครับไม่ผิดนะฮะแบดมินตันนะครับคู่ผสมรอบแบ่งกลุ่มสุดเขตประภาคมนสาราลีทุ่งทองคําแข่งนัดที่สองเจอคู่มือสองโลกจากจีนนะครับซูเจนกับมาจินส่วนชายคู่บดินอิสระกับมณีพงษ์จงจิตเจอคู่โปรแลรนด์นะครับนี่เป็นคิวเด่นๆตนนักกีฬาไทยเดี๋ยวตามมาดูลุ้นกันต่อไปนะฮะยังมีให้ลุ้นกันทุกวันแม้กระทั่งขี่มา ช่ผมดูผมชอบดูกี่ดูสุมดูม้าหรือดูคนหรือสัตว์ไม่เป็นหมดโอลิมปิกคราวนี้เราได้เห็นเทคนิคการถ่ายทอดเยอะจักรยานทางไกลจักรยานสวยด้วยนะโอ่โูถ่ายทอดแบบใช่ไหมคือมันตามไปได้ยังไงนะคือเราเห็นแล้วโอ้โหไม่ได้ภาพสวยมากเดี๋ยวถ้าใครดู S d ดีเนี่ยสีมันเขียวนะสีน่ครับ ได้ข่าว UFO ไปโผไปโพพิธีเปิดโอลิมปิกนัญนั่นนะสิคะจริงบ้าที่ไหนสำคัญสำคัญแล้วมีกล้องอยู่เยอะยูเต้องอยู่ตรงนั้นนั่นนาฮะก็มันตอนวันพิธีเปิดนั่แหละค่ะตอนล่มหรือเปล่าไม่ใช่ดูดูดูนั่นไงนั่นงานนั่นนะฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมคะที่กลมๆแดงๆไ ha? ว้ให้นะคะวัตถุป,ประหลาดลอยช้าๆอยู่เหนือสนามกีฬาโอลิมปิกค่ะขณะที่พิธีเปิดอยู่เบื้องล่างนี่แหละค่ะนี่มันกีฬาของมนุษยชาติฮะค่ะจุดลุไฟกันอย่างเมามันเนี่ยนะคะ,ระ,ะเราก็เจอ UFO บินมาอย่างช้าๆเขาก็ต้องถกเถียงกันละค่ะว่ามันคืออะไรตัดตอ่อหรือว่า UFO จริงๆ,ๆหรือว่ามันเป็นยานบินไร้คนขับที่ลอยเอาไว้เฝ้าสังเกตการณ์ในบุมสูง หรือว่าจะไว้สําหรับบันทึกภาพหรือว่าอะไรเนี่ยนะคะแต่เขาบอกว่าเจ้าของคลิปวิดีโอเนี่ยเอาภาพวิดีโอไปลองดูเปรียบเทียบกับเทคนิคต่างๆทั้งภาพขาวดําหรือภาพภาพนกาทีฟซึ่งเจ้าของคลิปเนี่ยยืนยันว่าวัตถุดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่ยานบินสังเกตการอย่างแน่นอนคือเหมือนกับว่าเจ้าของภาพเนี่ยก็มั่นใจว่าน่าจะเป็น UFO จริงๆเรายังอยาก้กลอองดลนามุมสูงเนี่ยใช่ไห ไม่ไมรหรอไม่รู้คือแต่เมื่อคืนไม่รู้ไปปวดแต่วทีมวยป่ะนะทำไมทำแบบุ้นมายไปหมดเลยอ่ะใช่โหเล่นแบบการให้คะแนนอะไรแบบอเออเลิกหรือเปล่าใช่ไหม <laughs> <c ười> คือคุณไม่ได้เป็นชาตินิยมินไปใช่ไหมเด็กเขารู้สึกไม่น่าแพ้น,นะไม่เดี๋ยวผมคิดว่าออกหมัดน้อยไปนิดนึงอะสายลมอะไม่แต่ว่ามันเข้าจ่าแจ้งนะแล้วผมสงสัยว่าไอ้ที่ต่อยลำตัวเนี่ยได้คะแนนเปล่าคุณนงสัยเปล่าคือต่อยลำตัวเยอะเหมือนกันนะ ดูคะแนนขึ้นแค่ไหนนะครับแล้วอย่างนี้มันทำอะไรได้อีกไหมคะพี่ก็ไม่ได้จบเปวกเราประท้วงไปแล้วแต่มันก็ไม่มีผลอะไรคืออย่าไปบอกว่าเรามีปัญหากับอะไรซำอะไรยังไงนะเพราะว่าขราวที่แล้วโดนอยู่เนี่ยจำได้ใช่ไหมปากกก่งอ่ะหลังจากม่ให้สัมภาษณ์อ่ะไม่แต่เราขอดูคะแนนแบบว่าอะไรอย่างนี้ไม่ได้ถ้าดูคะแนนดิบเนี่ยผู้ต่อสู้ออกเยอะกว่าไงขอสั้นๆนิดเดียวครับว่าอัธจันทร์ว่างคือ คนเข้าไปดูในสนามเนี่ยใช่ค่ะยางพิธีเปิดโอลิมปิกมันไม่เหมือนกับบอลนะคือคนเข้าไปได้ไม่เยอะเพราะเขาจะจัดสําหรับการแสดงหรือองไงก่อนใช่ไหมใช่ค่ะก็ที่คือมันมีความไม่พอใจเนี่ยค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากจะเข้าไปดูแล้วก็พยายามที่จะซื้อตั๋วมันซื้อไม่ได้แต่พอเข้ามาดูในนี่จริงๆตอนแข่งเ่บาใช่ค่ะปรากฏว่าเจออัธจันทร์ว่าเขาก็เลยอ้าวแล้วทําไมเขาพยายามซื้อตั๋วจะแย่หาซื้อไม่ได้แล้วอัธจันทร์ว่างๆแบบนี้มันแปลว่าอะไรคือหนึ่งมองไปมันก็ดูไม่่่ดดดดีหหุิอออยากซซืื้้้ตตั๋วไไมแ ทำไมดูมีที่นั่งเนี่ยนะคะ mm hmm. ล่าสุดประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันเนี่ยก็ออกมาแถลงแล้วค่ะบอกว่าหลังจากที่สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยสาเหตุไม่ได้เกิดจากสปอนเซอร์ที่ได้ตั๋วไปแล้วไม่มาชมแต่ว่าที่นั่งว่างพวกนี้เนี่ยเตรียมเอาไว้ให้สําหรับเจ้าหน้าที่สหพันธ์กีฬา,านานาชาติรวมไปถึงคณะกรรมการโอลิมปิกสากลแลวก็ครอบครัวแต่ว่ามีการแข่งขันหลายรายการทําให้อาจจะสับหลีกเวลาไม่ทัน นะคะแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้ทางคณะกรรมการมีทางออกแล้วก็คือว่าจะให้ทหารให้ครูนักเรียนเนี่ยมานั่งชมให้มันดูเต็มๆแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่านะฮะอธิบายกันเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อวันนี้ครอบครัวบันเทิงนะฮะเอาผู้จัดกับผู้กีกับรักคุณเท่าฟั